หอยแครงยั่วๆจ้า มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ສະບາຍດີ มาเด้อกินหอยแครงเด้อ อันนี้ก็ซื้อมาแต่ตลาดเนาะ เอามาลวกกิน โลหนึ่ง อืม สองร้อยบาทเนาะ หกสิบพันเนาะ นี่ หอม หอมบ่ เหม็นเอื้อยปะ เอื้อยว่าเหม็นเนาะนี่ แจ่วกะนี่ <laughs> ซื้อเอาเนาะ เพราะว่าบ่ไหว ตำเองบ่แซ่บคือซื้อ น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบร้านนี้แซ่บแรงเนาะ ก็เลยแบบมา จักบาทดูวะ อากาศมื้อนี้ก็เป็นใจแหน่เนาะ รู้สึกแบบอยากกินแบบของคาวๆ จ้ำแจ่วแบบเปรี้ยวๆซี้นะเนาะ ใช่แกะเบิ่ง เบิ่งเนาะว่าน้องลวกมันสิเป็นจั่งใด น้องลวกประมาณหนึ่งนาทีนะ โอ้โฮ อยากสุกเกิน ที่จริงบ่ได้มักได้แหล่ๆแบบซี้ เออ บ่แม่น บ่ได้มักได้เหี่ยวๆแบบซี้ มักแบบ โตแดงแดงเลือดก่ำก่ำอะนะ ช่วงนี้ยามฝนเนาะ ปลาหลาย เขาก็สิมาขายเครื่องอยู่หน้าบ้านเลยเนาะ ขี่รถมาขายได้เลยแบบนั้นเดะ เดี๋ยวไอ้น่าเบิ่งไหม
มาขายกับเจ้า
ราคาเท่าใด
สามสิบห้าพัน ปลาเนี่ยอันคล้ายๆปลาย้อนน่ะ
กินบ่
ปลาย้อนปลาออดปลานางเนี่ยปลาธรรมชาติแซ่บได้ เดี๋ยวนี้ปลา
ถุงเดียวแม่
บ่เอามาเลือก
อ่า
เพราะว่าเอื้อยดาราเขาว่านี่นะมาขายปลาเอื้อยดาราเด้อ
เอาถุงเดียวถุงเดียวเป็นที่กันเนี่ย
เดี๋ยวดาราเราด้วย เขาจะว่ามีปลานางมีโซ่ขาปลานางก็เห็นอยู่นะ แต่ปลาย้อนเด้
ใส่มาเบิ่งจับเบิ่ง อ๋อ ปลานี่หว่า
สี่โต
อืม เดี๋ยวเอาเงินมาให้เด้อ เอาเลือกเลือกเอาธงใดเลือกเลือก
ข้อยอยากได้ปลานั่น
เนาะ ซื้อปลาให้แม่เรียบร้อยแล้ว สามสิบพัน กินก็บ่ยากเนาะ เขามาขายฮอดบ้านเลย ช่วงนี้โควิดออกบ้านก็บ่ค่อยได้ โดนๆออกได้เทื่อหนึ่งซี้นะ มากินหอยกันต่อ อือ โอ้ย
สุกโพดบ่
อืม ทุกคน ที่จริงน้องอยากได้ตัวแบบแดงๆนะ แดงๆเลือดๆให้มันแบบ อุ๊ย หอยเลือด
เอาลงแล้วต้องเอาขึ้นเลย
เพราะว่าตอนเราลงน้ำบ่ฟดเนาะ ก็เลยกะบ่ได้เนาะ นะ กะอย่า อันนี้ก็แซ่บคือกันเนาะ อืม อืม อยู่บ้านทุกคนโลเท่าใดนี่นะ บ้านน้องโลหกสิบพันนี่นะ สองร้อยบาท อืม อืม คาวอ่อนๆเนาะ แซ่บเนาะ
โอ้ยเมื่อยนางเยอะๆกับคุณ
อืม
ກັບກັບຜັກໄມ່ແຊບ
ผักหยัง ผักพันว่ะ
บ่ ผักหอมป้อม
ตอนนี้ก็แลงแล้วเนาะ เสียงแมงอิหยังวะ จิหล่อ จิหรี่ จักจั่น เสียงแมงจักจั่นเนาะ ดังมากเห็นบ่ อื้อ อารมณ์เสียเดะ เสียใจนะหอยสุกโพด
ไปซื้อใหม่ไป เอามาลวกใหม่
อืม
มึงรู้กดน้ำให้กินก่อน
ที่ตลาดมากดเอาโลด เดี๋ยวเราสิแกะท่อนๆไว้เนาะ ป๊า เอื้อยน่ะเอาบ่วงมาให้บ่
บ่
เอาเราเอามาเองว่ะ
เออ ตัวเองเอามาเอง
อุ๊ย เราเอามาเด้อบ่วง เนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวแกะหอยให้กิน
นัวบ่ตัวนี้ แจ่วตัวนี้
แซ่บนัวมาก
โอ้โอ
แซ่บนัวมาก เดี๋ยวเราสิแกะท่อนๆ โอ้ ตัวนี้หอยใหญ่ ก็บ่น้อยบ่ใหญ่เดะเนาะ คิดฮอดสมัยแต่กี้หอยโลละสิบปลายพัน เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้วเนาะ
โอ้ย
อืม โอเค อืม ราดน้ำแจ่วอย่างนี้ ตุ้ยๆๆๆ แล้วก็ อืม อือฮึ
โอ้แตก
อร่อย <laughs> อันนั้นก็แมวสิลักกินปลาเพิ่น มื้อนี้ก็
มีทุกอย่าง มีแมว
มีหมา
มีหมา
ไก่
ไก่
กบก็มี ขิงข่าก็มีเนาะ ฝนตกฟ้าร้องนี่ออกมาแล้วล่ะ
แมงมุมก็มี
เฮ้ย อย่าเว้าย้าน อันนี้น้องติดหนี้ไว้นะ ติดหนี้ไว้ก่อนเด้อ คลิปตัวที่ว่าน้องว่าน้อง น้องสิ เขียนภาษาไทยหั้นนะ ตอนนี้ยังเรียนเขียนบ่ได้เทื่อ เดี๋ยวมื้อหน้าเนาะ ติดไว้ก่อน อืม
ยุงก็เริ่มมาแล้วบัดนี้
อืม อืม หอย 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 อันนี้ก็ซื้อมาแต่ประเทศไทยพู้นแหละทุกคน อยู่ลาวก็บ่ค่อยมีเนาะ เป็นสินค้านำเข้าก็อยาก
ลาวบ่ได้มีทะเล
แพง อืม แต่ว่าหอยธรรมชาติก็แบบนำของ นำของทุ่งนานี่ก็หลายอยู่ บ่มีทะเลเนาะ ก็ต้องไปซื้อเอาแบบนี้แหละ ถ้าอยากให้น้องเฮ็ดคลิปหยังก็อย่าลืมคอมเมนต์มาให้เด้อ ว่า เอ้ย อยากเห็นเอื้อยน้องกินอันนี้ อันนี้ นี้ อันนี้ คันหากว่าบ่แพงก็สิซื้อมากินเนาะ
ไผมีวิธีลวกหอยที่บ่สุกหลายบอกแด่
เออ แม่น อยากกินหอยแบบ แกะมาสิแล้วมันแบบเป็นเลือดสีดำดำแบบเอือกมาเลยหั้นนะ เราต้องลวกจั่งใด
อืม
เราต้องลวกจักนาที
มันมีหลายระดับ
อืม
อันนี้อยากว่าสุกโพดเลย
แม่นเนาะ โอ๊ย กินคนเดียวบ่แซ่บนะ อ้ายนะมากินนำมากัน
เออ อ้ายบ่อยากหอย
อา หอยสุกได้ สเปกอ้ายนะเลยนี่นะ
กินเลย
อืม โหล
อ่า
เอ เอส เอ็ม อาร์ ว่ะ เขาเอิ้นหยังวะ เอ เอส เอ็ม อาร์
มั่วซั่วแหละ
จักเว้าอิหยังวะ
คนกำลังสิตุ้ยเนาะ
อืม ที่บ่กินข้าวแลง ได้เปล่า อืม
อืม สุกคือกันเบิดตั่ว
เอาทุกคน ตอนนี้ต้องขอตัวไปก่อนละ ฝากไว้เด้อ ไผมีวิธีลวกหอยที่แบบ บ่สุกหลาย แนะนำน้องมาแหน่ น้องอยากกินหอยแบบแดงแดงอะนะ
อันนี้ไขมาแล้วเป็นจั่งใด
มัน มันเหลือง มันสุกโพด
เดี๋ยวลองไขตัวอื่นดู แบบปอกตัวอื่นดู
อืม
แกะตัวอื่นดู
อืม เห็นบ่ มันเหลือง มันสุกโพด
โอ้ สุกเลยแหละนี่น่ะ
แม่นบ่
เอ้า
กินปานหอยจูบเลย
เบิดแล้วก็สั่งใหม่
อืม บ่แม่น
เดือนหน้าพู้นแหละจึ่งได้กินอีกนะ
อืม เสียใจ มัน มันก็โอเคอยู่ แต่ว่าคันอยากได้รสชาติจั่งซั้นแท้แท้ก็ต้องได้ซื้อใหม่เนาะ อืม เอามื้อนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนละ เพราะว่ายุงเริ่มกัดละ เสียใจเนาะ หอยสุกโพด <sighs> เออ อ่ะทุกคน มื้อหน้าเจอกันใหม่ อยากให้น้องเฮ็ดคลิปหยังหรือว่ากินหยังอย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อ ไปก่อนแล้ว อืม อืม ขี้หอย ขี้หอย เจซูเสร็จ อ่ะ เจซูติดเลย
อืม